รดน้ำผักตอน 5 โมงเช้า แดดร้อนมาก ตื่นไม่ทันตอนเช้า ตอนกลางคืนก็รดเหมือนกัน แต่ว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยต้องรดทั้งเช้าแล้วก็เย็น ต้นมะเขือพวงก็กำลังงามนะคะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มมีเพลี้ยระบาดแล้ว เพราะว่าเป็นช่วงหน้าร้อน ช่วงหน้าร้อนก็จะเจอเพลี้ยแป้งเนาะ ต้นกล้าผักที่เราลงรอบที่แล้วอะนะคะ เนี่ยค่ะ ผักคะน้าผักกวางตุ้งก็ค่อยๆทยอยตาย เพราะว่า อากาศร้อนมาก แดดร้อนมาก ร้อนคูณสองของประเทศไทยเลยนะ อันนี้ต้นมะรุมเก็บยอดอ่อนไปกินหลายรอบมาก กำลังแตกยอดใหม่ กระถินเพาะจากเมล็ด อันนี้เป็นกระถินที่เพาะจากเมล็ดตัดแต่งอยู่เรื่อยๆ ไม่ให้เขาสูงขึ้น เป็นผักสวนครัวที่เพิ่งลงปลูกใหม่ เพราะว่าเราเพิ่งรื้อออกเนาะ เรารื้อออกหมด เราก็เลยมาจัดระเบียบใหม่ เขาก็เลยยังไม่สวย ยังไม่ดูดี ผักชีใบเลื่อยก็เพิ่งย้ายมาจากกระถางที่อยู่ข้างนอก เพราะว่าแดดร้อนนะคะ ผักชีใบเลื่อยเขาจะไม่ชอบแดด ก็จะอยู่ในร่มประมาณ 70% โหระพาก็มีกินเรื่อยๆ ปักชำขยาย ไม่รู้จักจบจักสิ้นนะ ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะคะ นี่โหระพาที่ปักชำ แล้วก็มีโหระพาที่เราโรยจากเมล็ดเนี่ยค่ะ เยอะมาก อันนี้เป็นมะเขือคางกบ กินดกทุกปี ติดดกทุกปี เราเพิ่งตัดแต่งไปเนาะ ก็ยังไม่แตกกิ่งก้านสาขานะคะ ด้านล่างตัวนี้ก็เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ แล้วก็เนี่ยโหระพาปักชำจากยอด แต่ว่ากวางตุ้งฮ่องเต้เราเก็บไปหลายรอบแล้วนะ ถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอของเราเนาะ เราก็ลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝั่งนี้แดดร้อนนะคะ แดดร้อน แต่ว่าฝั่งนี้ไม่โดนแดด ฝั่งนี้จะไม่โดนแดด ฝั่งนี้จะอยู่ในร่มทั้งวันนะคะ ไม่มีโดนแดดเลย นิดเดียวก็ไม่มี แดดส่องมาไม่ถึง แต่ว่าก็มีความร้อนจากอากาศ อากาศที่ร้อนมากๆ ภูมิใจที่สุดก็เนี่ย มะขามหวานเพชรบูรณ์ ปลูกมาตั้งหลายปี เอ้ย ปลูกมาตั้งหลายเดือน เพิ่งจะมาโตตอนปีนี้อะนะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะได้อยู่แบบมีความสุขอะเนาะ แต่ก่อนเราก็มันมีหลายต้น ผักบุ้ง ผักบุ้งอยู่ในร่มทั้งวัน รอลุ้นนะว่าจะได้กินผักบุ้งไหม เพราะว่าไม่เคยปลูกผักบุ้งในร่ม ส่วนมากจะปลูกกลางแดด พอมาปลูกในร่มรู้สึกจะโตช้า แต่ก็ยังโตให้เราอยู่ ฟักทองเกิดเองนะคะ งอกเองจากเศษอาหารที่เราเอามาใส่เป็นเศษอาหารสดเนาะ เป็นเศษอาหารสดที่เรามาใส่ เขาก็งอกขึ้นมา เราก็ถอนทิ้งเหลืออยู่แค่ต้นสองต้นตัวนี้นะคะ เอาไว้เก็บกินยอดอ่อน เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ ดูแดด แดดจ้ามาก ร้อนสุดๆนะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้ก็เก็บกินได้เรื่อยๆ ปลูกตั้งแต่ตอนช่วงหน้าหนาว แต่เราได้กินมาเรื่อยๆ ปลูกผักนะคะ ต้องปลูกได้ขยายเป็น เหมือนที่พี่ต้อมบอก กำลังงาม มีต้นที่เราเอาเมล็ดมาโรยอ่ะ งอกเยอะมาก แล้วทีนี้เราก็ต้องถอนทิ้ง ตัวนี้เราถอนมาแล้วก็มาปลูกต้นโตเขาอะ ตอนนั้นสวยมาก ตอนนี้ก็กำลังฟื้นนะ ถ้าเราเก็บไปเขาก็จะมีใบใหม่แตกขึ้นมา เมื่อคืนก็มาเก็บ ไปกินกับก๋วยเตี๋ยว เก็บทุกวัน เพราะว่าเราปลูกน้อยๆ แต่ว่าปลูกหลายที่ ปลูกเล็กๆน้อยๆ กระถางละนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าปลูกหลายที่หลายกระถาง ก็ได้กินเยอะ สิ่งที่ชอบก็จะปลูก ถ้าผักตัวไหนที่ไม่กินก็จะไม่ปลูก จะปลูกเฉพาะผักที่เราชอบกินแค่นั้นเอง อันนี้เราเก็บบ่อยมากนะ กระถางนี้ถ่ายให้ดูบ่อยมาก ถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วนะ เก็บบ่อยมาก แต่ก็แตกงามมากเลยนะ แตกใบงามมาก ใบใหญ่ใบงามมาก อันนี้ปลูกแบบปลอดสารเนาะ ได้งามแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดนะ เพราะว่าหนึ่งก็คือ เราปลูกแบบปลอดสาร สองก็คือไม่ค่อยได้ดูแล ปลูกแบบธรรมชาติ ปล่อยแบบธรรมชาติ สามก็คือตอนนี้นะคะ เป็นช่วงหน้าร้อน หน้าร้อนนะ ของบาห์เรนก็จะร้อนกว่าเมืองไทยประมาณ 2 เท่า ถ้าเกิดปลูกได้แค่นี้นะ สวยได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะ ในช่วงหน้าร้อน หน้าหนาวอ่ะเขาจะสวยเองเขานะ ไม่ต้องบำรุง ภูมิใจมากกับแพรเซี่ยงไฮ้ นี่ค่ะ กำลังติดดอก แล้วจะก็ขยายเอาไว้เยอะมาก นี่ก็ขยายไว้หลายกระถางมาก นี่ถ้าเราไม่มาเก็บนะ ตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาตรงที่แดดนะคะ แดดร้อนนะ ตอนกลางวันจะเหี่ยวแบบนี้ แต่ตอนเย็นๆน่ะ ตกเย็นมาเขาก็จะฟื้นคืนชีพนะ เหลืองๆนี่จะเอาไปกินเองนะ ที่เหลืองๆนี่ก็คือเราไม่มาเก็บเขาก็จะเริ่มแก่ ตัวไหนที่แก่แล้วอ่ะเขาก็จะเหนียวๆ กรอบ แต่ว่าอาจจะเหนียว มีความเหนียวอยู่นิดนึง แต่ก็ยังกินได้อร่อย นี่ปลูกใส่ในกระถางนิดๆหน่อยๆ พอได้กินก็แค่นี้เราก็ได้กินเยอะอยู่เนาะ เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวทุกวัน มาเก็บไปกินกับก๋วยเตี๋ยวทุกวัน บางครั้งก็ทำก๋วยเตี๋ยว ทำก๋วยจั๊บ เราก็มาเก็บผักของเรานะคะ ไปใส่ เนี่ย อันนี้ก็ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บฝั่งนู้นกันเนาะ ตัวนี้เมื่อวานก็มาเก็บนะ นี่เมื่อวานมาเก็บนะคะ เนี่ยเห็นไหม กำลังจะเริ่มแตกใหม่ขึ้นมา แต่เมื่อวานเรามาเก็บใบรอบๆด้านนอกเห็นไหมคะ ลอย เก็บไปกินกับก๋วยจั๊บนะ เมื่อวานนี้ เก็บไปกินกับก๋วยจั๊บญวน เมื่อวานทำก๋วยจั๊บญวน แต่วันนี้พี่ชายให้ทำต้มยำให้ ก็เลยเดี๋ยวเก็บไปฝากแกซะเลย เวลาเอาต้มยำไปส่งแกเนาะ แกก็ซื้อไก่ซื้ออะไรมาให้เราทำต้มยำให้ พ่อโย่งก็ชอบมากเลย กวางตุ้งฮ่องเต้ ปลูกทุกอย่างตามใจคนอยู่นะคะ ตามใจคนกินเนาะ อย่างพ่อโย่งชอบกิน แม่เจี๊ยบชอบกิน เอาไปผัด ผัดน้ำมันหอย ผัดใส่หมู หมูกรอบนะคะ อร่อย นี่ ด้านในก็มี หลายคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมานะ คงจะพูดเหมือนกันแหละ แล้วก็คนแถวนี้คงจะพูดเหมือนกันว่าคนบ้าอะไรมานั่งตากแดด ดูความร้อนของแดด แดดร้อนมาก กลางคืนมาเก็บไม่ได้นะ กลางคืนสายตาสั้น มองไม่ค่อยเห็น ก็อาศัยกลางวัน แต่ว่ากลางวันเราตื่นตอนเช้าไม่ทัน เราก็มาเก็บตอนสายๆ จริงๆ 5 โมงเช้าเนี่ย แดดนี่ก็จ้าแล้วนะ แดดนี่ก็คือร้อนมากแล้ว ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่กลางแดด แล้วก็ถ่ายวิดีโอ คนที่เขาเห็นเดินผ่านไปผ่านมา เขาก็จะมองว่าสงสัยบ้า ไม่มีใครเขาทำกัน มานั่งตากแดดถ่ายวิดีโอ อันนี้ผักเบี้ยใหญ่ของเรา ผักเบี้ยใหญ่ปลูกเอาไว้กิน นี่ อันนี้แพรเซี่ยงไฮ้ เราก็จะเอาให้เขาเป็นแนว แล้วก็เลื้อยลงด้านล่าง ก็จะสวยงามนะ อันนี้ก็มาเก็บไปเมื่อวาน เห็นไหม เราปลูกไม่เยอะ แต่ว่าเราปลูกหลายที่ ตอนนี้เราก็จะเก็บเพิ่มอีก นี่ เก็บออกอีกนะคะ จะได้แตกอีก แตกใบใหม่มาใบเขาจะสวยกว่าเดิม จากใบเล็กๆ อันนี้ก็ยังไม่เก็บเนาะ เก็บด้านล่างดีกว่า เดี๋ยวเขาแก่ แก่แล้วกินไม่ได้ อันนี้เป็นกวางตุ้งนะ กวางตุ้งฮ่องกง เนี่ย กวางตุ้งฮ่องกง นี่กวางตุ้งฮ่องกง สีเขียว สีม่วง สีม่วงยังไม่เก็บเนาะ เอาไว้ก่อนนะ เด็ดใบแก่ทิ้ง เอาไว้ก่อน ยังเล็กอยู่ นี่ก็คือผักที่เราเก็บวันนี้นะคะ ได้ถังหนึ่งเลย ปลูกน้อย ปลูกไม่เยอะ แต่ว่าปลูกหลายๆ ที่ นี่ ตัวนี้ก็ลงใหม่เนาะ ตัวน้องเหมียวมาขุดนะ เนี่ย น้องเหมียวมาขูด มาขูดเอาเล็บมาขูด ใช้เล็บขูด ขูดกล่องโฟม หมั่นเขี้ยว เขาหมั่นเขี้ยว เขาคัน คันฟัน คันเล็บเขาอะ อันนี้ลงใหม่ ผักช่วงหน้าร้อนได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะ สวยแค่นี้ก็ถือว่าโอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็ผักขึ้นฉ่ายได้กินเรื่อยๆ เก็บกินได้เรื่อยๆ เก็บกินเรื่อยๆ เก็บกินตลอดนะคะ เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนเนาะ คะน้าไดโนเสาร์ อันนี้ก็กินอร่อยมาก แม่เจี๊ยบชอบมาก อ่อนๆอย่างนี้กินอร่อย ถ้ารอให้เขาแก่เอาไว้นานๆอ่ะเขาจะแก่ มันจะเคี้ยวยาก อร่อยกว่า ผักคะน้าใบหยักอีกนะ แค่นี้ก็พอละ มันมีหลายที่อยู่นะ ก็จะพยายามเก็บให้เรื่อยๆ เพราะว่าเขาจะได้แตกใหม่ แตกเร็วๆ อันนี้เราก็เก็บไป เรียบร้อยแล้วนะ จะมีใบแก่อยู่ มันเก็บได้อีกนะนี่ ใบอ่อนๆเลย เก็บเฉพาะใบใหญ่ๆแก่ๆ เดี๋ยวเอาไว้นานๆแก่มากจะกินไม่ได้ ใบนี้ก่อน แค่นี้ พวกนี้เอาไว้ก่อนเนาะ อย่าเพิ่งเก็บ เดี๋ยวไว้วันหลังไม่มีอะไรกิน เดี๋ยวมาเก็บนะคะ เอาไปวันเดียวก็คงกินไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวจะไม่ได้กินผักสดๆ เก็บไปไว้ในตู้เย็นก็ไม่ใช่ผักสดแล้วนะคะ ก็จะไม่อร่อยเนาะ อยากกินก็เดินลงมาเก็บได้ทุกๆวัน โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็พาเพื่อนมาเก็บผักสวนครัวนะคะ มารดน้ำผักตอน 5 โมงเช้าเนาะ เกือบเที่ยงแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ